อย่างคนที่ทำแท้งเนี่ยอาจารย์บอกเคล็ดนิดไหมฮะแก้ยังไงถึงให้มันหนักเป็นเบาได้ครับ
การแก้แก้กรรมโดยการทำแท้งเนี่ยต้องบอกว่ากว่าเขาที่จะมาคลอดได้เนี่ยเขาต้องแย่งกันเป็นพันล้านสเปิร์มที่ว่าตัวเดียวที่เข้าวินมาจนกระทั่งตั้งท้องได้แต่เมื่อเราไปทำแท้งเขาแล้วเนี่ยเขาย่อมโกรธแค้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทางเดียวที่เราจะแก้ไขได้ ตรงนั้นก็คือ พยายามให้ชีวิตใหม่ให้เกิดขึ้น ให้ไปปล่อยปลาปลาอะไรก็ได้ที่เขาจะฟันหัวปลาดุกปลาหมอปลาช่อนปลาไหลได้หมดแต่ถามแม่ค้าว่าช่วงนี้มีปลาอะไรไข่เยอะๆมั่ง
ครับ
ครับแล้วก็ไปปล่อยตรงนั้นบ่อยๆด้วยสวดคาถาบทหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมนี่คือทฤษฎีเดียวกันเมื่อเราทำบุญให้กับบุตรที่ได้เสียชีวิตจากการแท้งลูกทำบุญทุกประเภทรวมทั้งการปล่อยปลาไข่แล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเขาพอใจในผลบุญเป้งแยกกันไปไม่มารังควานเราอีก
พอใจ ถ้าเราไม่ทำก็จะตามเราตลอดใช่ไหมอาจารย์
ก็ไม่ไม่ไม่ทำ
ทำให้เราไม่มีไม่มีชีวิตมีความสุขได้
ถูกต้อง ถูกต้องเขาจะคอยรังควานเราทำกิจการให้เราย่ำแย่ ครับ ทำชีวิตคู่ให้พัง
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์บารมีมากครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
และรายการปอกเปลือกคนดังต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ